<coughs> โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับรายการชนะที่ทองอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม <laughs> หยอกหยอกวันนี้เราอยู่กันในหน้าจอของ Steam นะครับโอเควันนี้นะครับเราจะมา อัปเดตเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขเกมใน Steam ของเราเนี่ย เล่นไม่ได้ นะครับหรือว่า ใช้งานไม่ได้โปรแกรมพวกใน Steam นะครับหรือว่าเกมจะเล่นไม่ได้ประมาณนี้นะครับ วิธีนี้นะครับผมทำมาเพื่อ มือใหม่ด้วยนะ แล้วก็ปี 2022 เนี่ยผมเห็น มีหลายคนแล้วแหละทำวิธีที่มัน advance ไปแล้ว แต่ว่าผมจะมาทำวิธีที่มันธรรมดาแล้วก็จะมาหาวิธีช่วยเหลือทุกๆคนอีกนะครับ หลายๆคนที่ทักเข้ามาในช่องผมเนี่ยบางคนผมยังไม่ได้ตอบเลย เพราะว่าคอมเมนต์ต่อวันนะครับ ตอนนี้ครับต้องบอกว่าต่อวันคอมเมนต์เกือบ100ครับ ใช่ครับผมไล่ตอบไม่ทันจริงนะครับ คือแบบถ้าผมจะไล่ตอบเรื่อยๆนะครับ ใครที่ทัก Facebook ผมมาแล้วผมตอบไปบ้างก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีไป <laughs> นะครับ เพราะว่าผมจะช่วยหาวิธีจนมันถึงที่สุดนะครับ จนมันแบบไม่รู้จะหายังไงแล้ว นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ซื้อคอมใหม่ก็หมดปัญหานะ <laughs> แต่บางคนยังเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นผมมีวิธีแก้ไข 3 แบบเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า วิธีที่เราใช้เนี่ยไม่ได้เหมือนเดิมเป๊ะ 100% นะ คือ 3 วิธีนี้จะเป็น 3 วิธีหลักๆ แล้วก็จะมีวิธีย่อยๆลงมาอีกนิดนึงนะครับโอเคมา เรามาที่วิธีแรกเลยนะครับ วิธีแรกเนี่ยหลายๆคนบอกว่าพี่ครับ ผมเปลี่ยนเครื่องไปเครื่องไหนก็ตามมันไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้เลย ตรงนี้ผมไปหาข้อมูลมาบ้างนะครับ เราต้องไปที่ Steam ซ้ายบนเห็นไหม แล้วไปที่การตั้งค่าครับ จากนั้นครับท่านผู้ชมเห็นสถานะความปลอดภัยไหมครับ มันคือ Steam Guard นะครับ ตัวนี้บางคนเนี่ยมันจะเขียนว่าไม่ได้รับการป้องกันโดย Steam Guard นะครับ ก็คือไอโล่เนี่ยจะเป็นสีแดงอยู่ นะครับเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสถานะ VAC นะครับ ไม่มี VAC แบนบนบัญชี นะครับ 2 ตัวนี้สำคัญ ใครที่เคยใช้โปรแกรมแฮ็กหรือว่าโปรแกรมโกงนะครับ ให้ดูที่ VAC ถ้ามีแบนบัญชีขึ้นนะ แสดงว่าแน่นอนครับ คุณโดนแบนครับ <laughs> คุณโดนแบนครับ คุณต้องสมัครบัญชี Steam ใหม่นะครับ หรือ ต้องเข้าไปพูดคุยกับทีมงานของ Steam หลังบ้านนะครับ ให้เขา ปลดแบน นะครับ หรือว่าอาจจะมีวิธีการที่ Steam เขามีวิธีอื่นที่จะช่วยคุณนะครับ คุณก็ต้องไปหาวิธีขอปลดแบนเอานะครับ ถ้าเกิดคุณ พลั้งพลาดไปใช้โปรแกรมโกง หรือว่ามี auto click ใน Auto Click Auto Keyboard อะไรเงี้ยนะ ซึ่งบางโปรแกรมเนี่ยเขาแบนนะครับ แล้วมันแบนไปหา VAC ใน Steam ด้วย อันนี้เรื่องใหญ่นะครับ ต่อไปวิธีที่ 2 อันนี้วิธีที่ 2 นะ อันนี้มันจะเกือบรวมกันได้นะครับ แต่ว่าผมขอแยกแล้วกัน VAC ก็เกี่ยวกับแบนไปนะครับ ส่วนอันต่อไปก็คือสถานะความปลอดภัยของ Steam Guard อันนี้ครับท่านผู้ชมต้องจัดการระบบของ Steam Guard นะครับ ต้อง เขาเรียกว่าไง ต้องกดขอความเชื่อมั่นจาก Steam Guard อะไรพวกนี้ครับ โดยวิธีทำเนี่ย เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่า Steam อันเนี้ยผมได้ Steam Guard มาแล้ว ตั้งแต่ปี 2015 ครับ 2015 แล้วตอนนี้ 2022 ครับ ผมได้มา 7 ปีแล้วนะ ประมาณนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นบัญชี Steam ใหม่นะครับ 7 ปีนะครับ <laughs> ก็ถือว่าใหม่นะครับ เพราะว่า Steam เก่านี่ก็อยู่มานานกว่านะครับ โอเค แต่ก็อันนี้เป็น Steam ที่ 2 นะ แล้วก็ใช้ยาวเลยครับ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปวิธีที่ 3 ครับ วิธีที่คุณก็รู้ว่าวิธีอะไรนะครับ นั่นคือ โปรแกรม ที่ เราใช้งานอยู่นะครับ แล้วมันขึ้นว่าประมาณว่าค้างหรือว่า มันกด มันเป็นคำว่าเล่นอยู่ แต่ว่าโปรแกรมไม่เด้งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นวิธีเก่า นะครับ ก็คือ สมมติ Left 4 Dead 2 ผมเล่นไม่ได้นะครับ ไปที่คุณสมบัตินะครับ คลิกขวาก่อนนะ คลิกขวาที่ชื่อเกม ไปที่คุณสมบัตินะครับ ชึบ มันจะไม่เหมือนหน้าก่อนๆหลายคนงงนะครับ พี่มันต้องทำไงต่อ อันแรกนะครับ มาที่อัปเดตนะครับ กดอัปเดตเสมอนะครับ แล้วก็บางคนน่ะมันปรับว่าอัปเดตเกมเมื่อฉันเริ่มเปิดเท่านั้น นะครับ อันนี้จะตั้งว่า ให้มีการอัปเดตล่าสุดเสมอ หรือว่าให้ความสำคัญสูง ก็คืออัปเดตเป็นคิวแรกเสมออย่างเงี้ย สองอันเนี้ยปรับได้นะครับสำหรับคนที่ปรับมาเป็นอันแรกเนาะสำหรับคนที่คอมมันปรับเป็นอันที่2ให้นะครับ ก็ให้ปรับเป็น อันที่1หรืออันที่3นะครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับ หยุดดาวน์โหลดเบื้องหลังขณะ ในขณะที่ฉันเล่นนะครับ ก็คือประมาณว่าในขณะที่เราใช้โปรแกรมนี้อยู่เนี่ย หยุดดาวน์โหลด หยุดดาวน์โหลด หรือว่าอัปเดต หลังจากที่เราใช้โปรแกรมนี้อยู่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ตัวนี้ครับ ค่า default ของมันก็คืออันแรกนะครับ ก็คือหยุดดาวน์โหลด ซึ่งผมก็แนะนำให้เป็นหยุดดาวน์โหลดนะครับ บางคนอนุญาตให้เล่นเสมอ ซึ่งหลายๆคน ที่เล่น Steam มานานเนี่ย อาจจะรู้นะครับ ถ้าเกม2เกมเปิดพร้อมกันเนี่ยมันจะเด้งเกมแรกออก หรือไม่ก็ค้างทั้ง2เกมเลย นะครับ เพราะฉะนั้นหรือว่าไอ้ที่เล่นเนี่ยหมายความว่าเราเล่นเกมเกมนึงอยู่แล้วมันมีอีกเกมนึงเนี่ย กำลังแบบขึ้นหน้าอัปเดตและหน้าอัปเดตเนี่ยมันต้องการขออนุญาตเราอย่างสมมติว่ามันต้องการที่จะลง แบบพวกโปรแกรมป้องกันแฮ็กไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะเด้งการขอความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนโปรแกรมใน Steam เนี่ยทำงาน 2 ชั้น ก็คือโปรแกรมทำงานทับกันอยู่นะครับมันก็จะเด้งโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งออกหรือไม่ก็ค้างทั้งคู่ เพราะนั้นให้กดหยุดดาวน์โหลดไว้นะครับเป็นค่า default ไว้ดีที่สุดนะครับวิธีที่ 3 นี้จะเป็นวิธีย่อยลงมานะครับก็คือวิธีอันเก่า เดี๋ยวนะ ไปที่ อ้าวอันนี้มันไม่มีเหรอ ผมสังเกตมาหลายอันแล้วบางเกมมันไม่มีนะครับ แต่ว่าสมมติว่า action แล้วกัน นะครับคุณสมบัติเหมือนกันนะครับมันจะมีไฟล์ภายในเครื่องเห็นไหมครับไฟล์ภายในเครื่องตรงนี้นะครับ ให้ตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์ซอฟต์แวร์นะครับตัวนี้ เป็นวิธีเก่าๆที่มันใช้งานได้ผลเสมอ นะครับบางคน ถ้าใช้วิธีนี้ไม่ได้ผลก็ไปหาวิธีอื่นละอย่างน้อยก็โล่งใจไปปอดหนึ่งว่าวิธีนี้ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ทำให้เกมเราเล่นไม่ได้ก็อาจจะมาจากซอฟต์แวร์อื่นไม่ก็ฮาร์ดแวร์ของเราฮาร์ดแวร์ของเราก็คือสเปคเครื่องเราไม่พอเล่นเกมนั้นนะครับสมมติว่าเราใช้แบบ Core 2 Duo เลยแล้วเราอยากจะมาเล่น เกม Seven Days to Die กระตุกมากเล่นไม่ได้เลยด้วยซ้ำอาจจะเล่นไม่ได้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะอยากเล่น เกมที่มันกินสเปคผมไม่ค่อยมีมั้งใน Steam นะ ส่วนใหญ่จะไปอยู่ใน Epic หมดนะครับ ส่วนใหญ่ไปอยู่ใน Epic นะครับWarhammer 40,000 อันนี้ก็เล่นได้ปกตินะ มีเกมอะไรที่มันดูหนักๆเครื่องหน่อยไหม Dying Light Dying Light กับEvolve State 2 เนี่ย สองเกมนะครับสมมติว่าคุณใช้ Core 2 Duo แล้วอยากจะมาเล่นพวกเนี้ยอาจจะเล่นไม่ได้ นะครับหาวิธีแก้ก็เท่านั้น นะครับแบบการ์ดจอ GT 210 อะไรเงี้ยแบบผมเข้าไม่ได้เลยครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบการ์ดจอตัวที่เก่ากว่านั้นนะครับ เราแบบผมเล่นไม่ได้เลย ผมไม่เข้าใจทำไมถึงผมเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับบางทีเนี่ยฮาร์ดแวร์ของเรามันประสิทธิภาพน้อยเกินไป นะครับ For Honor ด้วยนะครับพวกนี้ใช้สเปคเครื่องค่อนข้างปานกลาง การปานกลางก็เล่นได้นะครับแต่ทางสเปคต่ำบางคนเล่นไม่ได้จริงนะ บางคนเล่นไม่ได้จริง นะครับโอเคอันนี้เป็นวิธีย่อยๆลองลงมานะครับแล้วก็เหลือวิธีย่อยวิธีหนึ่งนะครับก็คือ วิธีหลักนะมี3วิธีแล้วก็วิธีย่อยเนี่ย2วิธีนะครับอันนี้วิธีที่2นะ ให้ วิธีที่2เนี่ยจะแบ่ง ได้อีก2อัน <laughs> ก็คือมาที่ Steam เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตรวจสอบอัปเดต Client ของ Steam นะครับอันนี้นะอันหนึ่งนะครับ Client ของ Steam ก็คือประมาณว่าแบบ Steam เรามันเกิดบั๊กขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามีการอัปเดต Steam ที่มันผิดพลาดหรือเปล่าให้ ตรวจสอบการอัปเดต Client ของ Steam นะครับแล้วก็อย่างที่2สำรวจและเรียกคืนข้อมูลเกมนะครับอาจจะ ตัวนี้อาจจะมาจากใครที่เล่น GTA V บ่อยๆ แล้วมีการแก้ไฟล์เกม อันนี้ผมบอกเลยนะ แก้ไฟล์เกม ไม่ว่าจะเป็นแบบ ใช้สำหรับการลัมมี่แบบโกงๆ หรือว่าอาจจะ ลง mod อื่นทับ หรือว่าลง Citizen ทับ Citizen เดิมในไฟล์ของ Steam อะไรเงี้ย แล้วเกมเล่นไม่ได้ครับ ให้มาที่ตัวนี้เนาะ นะครับ แต่วิธีอันนี้นะครับ มันจะเชื่อมโยงกับ ตัวอันเนี้ย ไฟล์ภายในเครื่องนะครับ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์ซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้มันจะเชื่อมโยงกันนะครับ ถ้าเกิดวิธีนี้ไม่ได้ก็ให้มาทำ Client ก่อน นะครับ แล้วก็เรียกคืนข้อมูล อันนี้เป็นวิธีอย่างง่าย ไม่ต้องลงอะไรเพิ่มเติม ไม่ต้องหาอะไรลึกนะครับ แล้ววันนี้ก็ มีเท่านี้ครับสำหรับ จะเรียกว่าความจริงเรียกว่าเป็น 3 วิธีใหญ่ แล้วก็ 3 วิธีย่อยลงมาก็ได้ นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังเข้า Steam ไม่ได้ ใครที่ยังเข้าเกมไม่ได้ก็ อย่างที่ผมจะขอเลยนะครับ ผมจะขอทุกคนเสมอนั่นคือ 1ส่งรายละเอียดว่าข้อความแจ้งเตือนเล่นไม่ได้เป็นยังไง หรือว่าเด้งออกก็แจ้งมานะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 แจ้งสเปคคอมของท่านผู้ชมมาเลย แล้วก็ชื่อเกมด้วยนะครับเนาะผมจะได้รู้ว่าเป็นที่สเปคคอมหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะ เพราะบางตัวก็มี แบบบางตัวมันก็เล่นไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ แบบสเปคเรามันไม่ถึงอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมขอไปก็ประมาณนี้ละกันเนาะโอเคครับสำหรับท่านผู้ชมที่ถูกใจหรือชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่เห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมแชร์ไปที่หน้าเฟซนะครับ หรือว่าจะแชร์ให้เพื่อนของเราที่ยังเล่นเกมบน Steam ไม่ได้ นะครับ ประมาณนี้นะกันส่วนสำหรับใครที่เล่นใน Epic ไม่ได้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง description หน่อยนะ ถ้าอยากได้วิธีแก้นะครับเนาะผมจะไปสรรหาวิธีแก้มาให้นะครับ โอเคครับผมงั้นสำหรับ part นี้หรือว่าวันนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยล่ะ อุตส่าห์หาวิธีแก้มาให้นะครับ บ๊ายบาย